โอ้คุณหลุมฝังอะไรเนี่ยฮะ หืม ดูหน้านี่เนี่ยมองมายี่ เหนื่อยดิ เหนื่อยเปล่า พอแล้วเหรอ หืม พอแล้วเหรอเยอะๆ
เขาก็หูอย่างเดียว วงหูว่าเอาแท่งเขาหูหู
ใช่กลางเบิ้งดูบักนี้มันเจอกับแม่มัน
ทำอะไร
หมาถ้ำหมาหลุม ไปแล้วโอ้โหดูสภาพตัวมันเนี่ย
ก่อน